สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาประกาศรางวัลรายชื่อผู้โชคดีทั้ง 3 รางวัล ที่เข้าร่วมกิจกรรมใน Facebook นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆ พี่ๆ ตรวจสอบรายชื่อกันก่อนนะครับ มีทั้งหมด 17 คนนะครับ ก็จะมีนี่ครับตามลำดับ นี่นะครับ ครบนะครับ ทั้งหมด 17 คน เดี๋ยวเราจะจับกันอย่างง่าย เดี๋ยวขอเวลาพับรายชื่อสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มใส่ลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวขยับกล้องหน่อย โอเค โอเค เสร็จแล้ว โอเคนะครับ ทั้งหมด 17 อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 แล้วก็ 17 นะครับ โอเค ก็จะเขย่า เราจะจับจากรางวัลที่ 3 2 1 นะครับ จับไปเลย เขย่าก็ได้ อ่ะ เขย่าออกมาอันหนึ่ง อันนี้เป็นรางวัลที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นคุณชานรงค์ ได้อันนี้ถุงเท้าสามคู่ เป็นพวกยี่ห้อยี่ห้อนะครับ อันนี้เป็นรางวัลที่ 2 นะครับ จับรางวัลที่ 2 เขย่าให้มันออกมาแล้วกัน อ่ะ ออกมาแล้ว อันนี้เป็นรางวัลที่ 2 นะครับ แปรงขนม้า อันนี้เป็นคุณพัฒน์ ชัยพลหรือเปล่า น่าจะใช่ เขย่า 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 อ่ะ ออกมาแล้วปุ๊บ นี่นะครับ โอเค อันนี้เป็นรางวัลแปรงขนม้า แล้วก็ถุงเท้าสามคู่ โอ้โห อันนี้ไม่แน่ใจอ่านว่าอะไร อันนี้เป็นรางวัลที่ 1 นะครับ โอเค ก็จะได้เป็นหนึ่ง รางวัลที่ 3 รางวัลที่ 2 แล้วก็รางวัลที่ 1 อันนี้ครับ รางวัลที่ 3 นี่เห็นไหมเอ่ย นี่ อันนี้รางวัลที่ 2 เห็นไหมเอ่ย เอ้า กล้อง เฮ้ เห็นไหมเนี่ย อันนี้เป็นรางวัลที่ 1 โอเค จบเพียงแต่เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ